เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้สวยใสเงาวิ่งเลย ราคามอไซค์ครับเครื่องดีเกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้าใช้งานได้ครบทั้ง4บานเลยนะครับ เครื่องดีแอร์เย็นเล่มเอกสารชุดโอนครบโดยรวมแล้วก็พร้อมใช้งานกันได้เลยขับขี่ทางไกลได้สบายหายห่วง สีสันเงางามรอบคันเลยนะครับตามนี้นะครับล้อแม็กสวยๆยางดอกหนาๆพร้อมใช้งานได้เลย ท่านใดสนใจก็ไปดูกันก่อนได้ครับ ถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย มีรถสวยราคาถูกให้เลือกซื้อกันประจำ และไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ คันนี้เป็นเครื่องหัวฉีดครับ 2,000 ซีซี 138 แรงม้าครับแรงๆไปเลย พิกัดดูรถอยู่จังหวัดพะเยานะครับ รถใช้งานอยู่ประจำท่านใดสนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย เบอร์โทรใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ โดยรวมแล้วก็คุ้มค่าน่าใช้งานครับ เครื่องเกียร์ดี สภาพดี สีสันยังสวย ราคาถูกๆครับ 35,000 บาท ภายในก็ยังสวยครับ เกียร์ออโต้ เบาะผ้า หน้าต่างไฟฟ้า สมบูรณ์พร้อมใช้ครับ ห้องโดยสารสะอาด ห้องเก็บสัมภาระสะอาดครับ รีวิวกันรอบๆไปเรื่อยก่อนนะครับ สนใจก็สายตรงเข้าไปได้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ยังไงฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ